สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่ BTS ศาลาแดงทางออกที่ 4 ค่ะ ก็คือสีลมคอมเพล็กซ์นะคะเซ็นทรัลสีลมคอมเพล็กซ์ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราเข้าไป ด้านในกันนะคะ ด้านในจัดงาน อร่อยติดดาวออฟฟิศติดฟู้ดค่ะเพื่อนๆ จะเป็นร้านอร่อยนะคะ เป็นร้านมิชลินก็มีค่ะ งานนี้นะคะจัดตั้งแต่วันที่ 8 นะคะ ถึง 18 ตุลาคม มอนโต้นะคะไอติม ขนมปลาอบกรอบค่ะ อันนี้เขาเอาใจชาวออฟฟิศเลยนะคะ ช่วงเที่ยงหาของทานอร่อยๆได้ BTS ศาลาแดงก็คือถนนสีลมค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อ MRT สีลมค่ะ กรีกโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ Little C เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามีร้านอะไรบ้าง เผื่ออยู่แถวนี้นะคะ ก็จะได้ปักหมุดมาทานกันได้ มัน มินิทาร์ตค่ะเพื่อนๆน่ารักมาก ติ่มซำหลังจวนก็มานะคะ นี่ ขนมไข่ค่ะ
ขนมไข่สอดไส้ร้อนๆเลย
ไอศครีม โอ้บราวนี่
มัฟฟินบราวนี่ soft คุกกี้2ชิ้น100 บาทค่ะ
ชิ้นละ50ค่ะเพื่อนๆ ชิ้นละ55 2ชิ้น100ชิ้นใหญ่นะคะ เบเกอรี่ ถูกใจสาวออฟฟิศเลยค่ะ ของกินแนวนี้นะคะ วันนี้ที่ลิศมาเดินคือวันที่ 11 ค่ะ 11 ตุลาคมนะคะ พ.ศ. 2566 ค่ะ ติมซำหลังจวนอร่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ปั้นสิบคุณติ๊กนะคะ จะมีเจ้าประจำบ้างแล้วก็ เป็นเจ้าที่สลับมานะคะ ก็คือรอบนี้จะเป็นแนวเบเกอรี่ ทาร์ตโปรตุเกสนี่อบกันใหม่ๆเลยค่ะ ลูกชิ้นปลานะคะ
สวัสดีครับพี่เลือกได้นะครับ
เพาะปลาขนมจีนค่ะเพื่อนๆ
เอากี่ชุดจ้า จ้าแยกนะครับ ว่ายำเลย จ้า
เดอะเกี๊ยวค่ะ
เออไปไปไปจะได้ไปนอน
จ้า
70 บาท สวัสดีค่ะ
เลือกได้จ้าลูกค้า
เกี๊ยวอร่อยอร่อยแวะชิมก่อนได้นะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า หมูกุ้งกล่องเล็กกล่องรวมกันได้ ขอบคุณค่ะ เอาต้มหมูให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ กล่องเล็ก6ลูกกล่องใหญ่11ลูกค่ะ
ขนมจีนน้ำยาปูบายแปะนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขนมจีนน้ำยาปูกลางสูตรภูเก็ตนะคะเผ็ดกลางนะคะ
อันนี้เป็นสูตรภูเก็ต
ได้นะจ๊ะ
มีแกงเขียวหวานไก่ค่ะ คนเยอะแล้วนะคะ เที่ยงกว่าๆนะคะ คนเริ่มเข้าแล้ว ครบเครื่องเรื่องคาวหวานค่ะ น้ำปลาหวานนะคะ อันนี้มีเค้กด้วยนะคะ สลัดโลโยเกิร์ตนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดมีค่ะ ก็มีหลายร้านมากนะคะ ด้านขวามือก็ยังมีต่อนะคะ เจ้านี้ค่ะ ควีนบีนะคะ ถั่วเม็ดใหญ่ วันนั้นซื้อวอลนัทกับอัลมอนด์ไปนะคะ เม็ดใหญ่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขายขีดละ70 บาท ลูกชิ้นหมูค่ะ ลูกชิ้นเอ็นนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆ กิมจิคุณคิมนะคะ อันนี้เป็นพวกขนมไทยค่ะ 42 นะคะ
พายไส้กรอกก็อร่อยนะคะ
อันนี้ร้านขนมค่ะเพื่อนๆ เป็นพวกพายต่างๆนะคะ
เอาผักขมกับสับปะรดซ้ำก็ได้ค่ะ พี่มีหมูแดงแล้วใช่ไหมคะ ตะกี้พี่สั่งหมูแดงไปปะ
มีข้าวหลามด้วย
ครับ
ข้าวหลามขนมจาก
เอา หมูแดงค่ะ
หม้อแกงค่ะ อันนี้ขนมครกใบเตยค่ะ Little P นะคะ ช่วงนี้งานอีเวนต์เยอะมากนะคะโลตัสสุขุมวิท 50 ก็มีนะคะ แล้วก็ตรงข้างๆกับสวนสันติภาพที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยถึงวันที่ 18 ตุลานะคะ แล้วก็ตรงโลตัสสุขุมวิท 50 เนี่ยถึงวันที่ 25 ตุลาเลยค่ะเพื่อนๆ อันมีโกโก้ด้วยค่ะ คาเขาค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คาเขาเจ้าอร่อยค่ะเพื่อนๆ ต้องหยุดก่อนแล้วนะคะมีชาด้วยร้านนี้จะมีชาเป็นเปลือกโกโก้ค่ะ เป็นโกโก้ของไทยนะคะ แล้วมาจากภาคต่างๆของไทยค่ะ ประโยชน์เยอะค่ะ คือเขายังไม่ได้ขัดเอาพวกไขมันดีอะไรออกไปนะคะ
เปรี้ยวใส่คุณนะคะ
อันนี้เขียวหวานสถานฟ้าออสเจนค่ะ
ใส่น้ำเยอะไหมคะ
ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากท่านไหนนะคะ อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ หรือว่ามีโอกาสได้ผ่านมาต่อรถอะไรในย่านนี้ก็แวะเข้ามาได้นะคะ ของน่ากินเยอะเลยรอบนี้นะคะ มีเจ้าเด็ดเจ้าดังเพียบเลย บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปิดคลิปตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ